สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมแอดมินก็จะพามาชมเลขลับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่ แปด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมเนาะว่ามีตัวใดบ้างนะครับผมแอดมินก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับเลขลับเลขลับวงในนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันจันทร์นะครับที่แปด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมเนาะงวดวันที่สี่นะครับผม เลขที่ออกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวแอดมินจะติ๊กให้ดูนะครับผมแอดมินได้มานะครับผมเจ็ดหนึ่งนะครับก็เข้าเต็มๆนะครับสำหรับงวดวันที่ แปด มีนานะครับผมจากเลขลับวงในนะครับผมเนาะ ก็มาชมพร้อมๆกันนะครับผมว่า วันที่แปดมีนานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมีตัวไหนบ้างนะครับผม ครับผมสำหรับเลขที่ออกวันที่สี่มีนานะครับกับหวยลาวพัฒนานะครับผมเนาะเลขสี่ตัวนะครับ นี่นะครับ เจ็ดหนึ่งแปดห้านะครับผม เลขสามตัวนะครับผมเนาะเลขสามตัวนะครับ หนึ่งแปดห้านะครับผม นะครับเลขสองตัวนะครับผมแปดห้า นะครับผมนี่นะครับแอดมินจะติ๊กไว้ให้นะครับผมเนาะ เลขสองตัวล่างนะครับ เจ็ดหนึ่งแล้วก็เลขตัวเดียวนะครับแปดห้านะครับผม สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมในงวดวันที่สี่มีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมงวดที่แล้วนะครับผมแอดมินก็จับได้กับเจ็ดกับหนึ่งนะครับผมเนาะที่ได้มานะครับผมกับเลขลับวงในนะครับผมเจ็ดกับหนึ่งนะครับผมที่ได้มานะครับผมเนาะย้ำได้มาจากเลขลับหวยลาวนะครับผม งวดนี้นะครับผมแอดมินได้มาแล้วนะครับผมเป็นเลขสี่ตัวนะครับผมเลขลับนะครับเนาะ เลขลับวงในนะครับผมมีหนึ่งนะครับผมเนาะ แคปไว้เลยนะครับผม แอดมินจะวงกลมให้นะครับผมแอดมินจะทำสี่เหลี่ยมให้ เจ็ดนะครับโอ้หนึ่งนะครับผมหนึ่งนะครับ แล้วก็เจ็ดนะครับแล้วก็ห้าก็ศูนย์นะครับผมได้สี่ตัวนะครับผมเนาะ สำหรับเลขลับวงในในงวดวันที่แปดมีนานะครับผมได้มาสี่ตัวนะครับผมเนาะ สำหรับคู่นะครับผมเนาะก็ได้มาทั้งหมดสี่คู่นะครับผมพี่น้องนี่นะครับ ได้มาสี่คู่ก็ให้มาสี่คู่นะครับผมพี่น้องเนาะ แอดมินก็จะมานำเสนอนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเนาะ เผื่อพี่น้องนะครับผมจะโชคดีนะครับผมกับ แนวทางนะครับผมเลขลับหวยลาวนะครับผมซึ่งงวดที่แล้วนะครับผมก็เข้าเต็มๆนะครับผมเจ็ดหนึ่งนะครับผมเนาะ สำหรับเลขที่ได้มานะครับผมเนาะ เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับผม เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับเดี๋ยวแอดมินจะนี่นะครับติดไว้ให้ เจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับผมแล้วก็ หนึ่งเจ็ดห้านะครับผม แล้วก็เจ็ดห้าศูนย์ นะครับแล้วก็หนึ่งห้าศูนย์นี่นะครับผมเนาะ ที่ได้มานะครับผมสี่คู่ นะครับผมสำหรับเลขลับแนวทางนะครับผมได้มา จับให้สี่คู่นะครับผมเนาะสำหรับที่ได้มานะครับ ก็มาชมนะครับผมเนาะ ชุดสองตัวนะครับผมพี่น้องชุดสองตัวนะครับผม นะครับ มีหนึ่งเจ็ด นะครับผมแล้วก็ หนึ่งห้า นะครับผม แล้วก็หนึ่งศูนย์ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง นะครับ สำหรับแนวทางนะครับผมเลขลับหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่แปดวันจันทร์ที่แปดที่จะมาถึงนะครับเนาะก็จะลงไว้ให้ก่อนเลยนะครับผม มีแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับผมมีเจ็ดห้านะครับผมเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดนะครับที่ได้มานะครับผมเนาะ แล้วก็มี ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าห้า นะครับผม ที่ได้มานะครับเนาะ ก็มีอยู่ สิบสองคู่นะครับผมพี่น้องก็จับนะครับผมเนาะ นี่นะครับศูนย์ศูนย์นะครับผมเนาะ นะครับ แอดมินก็ได้เลขลับหวยลาวมาแล้วนะครับผมเนาะก็นำมาเป็นแนวทางนะครับผมเนาะ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับเพื่อจะเก็บไว้เป็นแนวทางนะครับผมเนาะในการเสี่ยงโชคหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่แปด วันจันทร์ที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม นี่นะครับ ครับผมก็ พี่น้องที่สนใจนะครับผม นะครับพี่น้องที่สนใจนะครับเผื่อจะเก็บไว้เป็นแนวทางนะครับผมเนาะก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมพี่น้องสำหรับแนวทางนะครับ เลขลับหวยลาวพัฒนานะครับผมเนาะสูตรนี้นะครับผมเนาะ เขาก็ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแอดมินก็นำมาแบ่งปันนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเนาะ นะครับ ถ้าพี่น้องที่สนใจนะครับผมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมเนาะ แคปไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่แปดมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมพี่น้อง นี่นะครับ สำหรับงวด วันที่ สี่นะครับผมก็เข้านะครับเจ็ดหนึ่งนะครับผมเนาะสำหรับเลขลับที่ได้มานะครับผมเข้าเต็มๆเลยนะครับผมเนาะเจ็ดหนึ่งนะครับ ครับผมก็ สำหรับตัวที่แอดมินเขียนให้นะครับผมพี่น้อง ที่ได้มานะครับได้เขียนลงไปนะครับผม มีเข้าแน่นอนนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าตัวไหนนะครับผมพี่น้องนะครับ สำหรับเลขจับคู่สิบสองตัวนี่ครับคือเข้าแน่นอนนะครับผมเนาะ แอดมินได้ข้อมูลมานะครับผม เขาบอกมานะครับไม่รู้ว่าจะเข้าตัวไหนแต่ว่าภายในสิบสองคู่นี้ครับ เข้าแน่นอนครับผมพี่น้อง นะครับอย่าลืมไปกลับนะครับผม นะครับ นะครับแจ้งด้วยนะครับผมเนาะอย่าลืมไปกลับนะครับผมเนาะ ไปกลับนะครับผมแอดมินเน้นย้ำนะครับผมเนาะว่าให้ไปกลับ ตัวเลข สิบสองตัวนะครับผมเนาะที่แอดมิน เขียนลงไปให้นะครับผมนี่ครับ สิบสองตัวนะครับ สี่ สาม สิบสอง สิบสามตัวกับศูนย์ ศูนย์นะครับ เข้านะครับผมเนาะพี่น้องเนาะไม่รู้ว่าจะเข้าตัวไหนนะครับผมแต่ว่า เขาฟันตรงบอกว่าเข้านะครับผมเนาะแอดมินก็เลยนำมาเสนอนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเนาะ นะครับ ครับผมพี่น้องก็ขอพี่น้องนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมนะครับผมเนาะนะครับผมแอดมินก็นำมาเป็นแนวทางนะครับผม ตัวเลขทุกตัวนะครับผมก็มีสิทธิ์เข้านะครับผมก็มีสุดหลุดนะครับผมแต่ส่วนมากนะครับจะพลาดยากนะครับผมสำหรับเลขลับหวยลาวงวด ทุกงวดนะครับผมที่แอดมินได้มานะครับผมเนาะนะครับ ครับผมพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมเนาะนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมคลิปนี้นะครับผมเนาะก็กด Subscribe นะครับผมเนาะกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผมให้ทางช่องนะครับผมเนาะแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับผมเนาะเพื่อจะได้ตามต่อตัวเลขลับสวยๆนะครับมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมเนาะเป็นแนวทางต่อไปนะครับผม และอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อพี่น้องนะครับผมจะไม่ได้พลาดคลิปการแจ้งเตือนนะครับผมจากทางช่องมานำเสนอนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินก็พูดผิดประการใดนะครับผมก็กราบขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องมาณที่นู้ที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม แอดมินก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมเนาะโอกาสหน้านะครับว่าแอดมินจะได้เลขดีๆนะครับทางไหนมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกท่านครับผมสวัสดีครับ